ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ก็มารีวิว บ่อปลาสลิดนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า ช่วงนี้แดดแรงนะครับ ก็จอกกุหลาบก็จะ เน่าเปื่อยนะครับ แต่ยังไม่ตาย นะครับ ก็ ราก ที่เน่าๆก็จะกลายเป็นอาหารของปลาสลิดนะครับ อันนี้ผมเสริมผักกระเฉดเข้าไปด้วย ซื้อมามีผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งนา ผักบุ้งแดง ก็ซื้อผักกระเฉดมา2กรัมครับกรัมละ20 บาท แล้วก็มาใส่ เพื่อให้เจริญเติบโต แล้วก็เป็น ที่พักธรรมชาติของปลาสลิดด้วยนะครับ ผักกระเฉดก็ดีครับ มีประโยชน์เอาไว้เก็บกินได้นะครับ เอาไว้ยำ เอาไว้ผัดน้ำมัน กินกับข้าวนะครับ อีกอย่างก็ช่วยบำบัดน้ำด้วยครับ อันนี้จะเห็นว่าผมทำตัวพ่นน้ำไว้นะครับทำเองนะครับ ไม่ต้องซื้อประหยัด นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับว่าทำยังไง ก็ ดูดน้ำจากในบ่อนะครับ ใช้ปั๊ม ตู้ปลา ปั๊มน้ำตู้ปลานะครับ แล้วก็ต่อสายยางมา แล้วก็ใส่กระบอก ขวดน้ำนะครับ เจาะรู ให้น้ำมันไหลออกเพื่อ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิน้ำไปในตัว นะครับ ส่วนอันนี้เป็นบ่อปลาหมูครับ พอดีสั่งพันธุ์ปลาหมูมาปล่อยไว้ประมาณ100ตัว นะครับ ก็เป็นปลาหมูฟ้าหางแดง กำลังนิยมครับ ราคาดีครับ ราคาแรงอยู่ นะครับ ตัวเล็กๆก็ซื้อมาไซส์3 นิ้วก็ตีว่านิ้วละ10 บาทนะครับ3ตัวละ30 บาท นะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้น้ำไหล จอกๆลงไปในบ่อนะครับ ช่วยบำบัดน้ำ บ่อนี้ผมจะใช้เป็นบ่อปูนอิฐบล็อกก่อนนะครับ อิฐบล็อกก่ออย่างนี้ฮะ เราไม่ต้องจ้างคนมาฉาบ เพราะว่าถ้าฉาบมันต้องใช้ต้นทุนสูงนะครับ อันนี้เราก็สั่งกระชังบกมา ขนาด2 คูณ 6 เมตรนะครับ ทั้ง2บ่อ แต่บ่อนู้นน่ะคือประสบการณ์น้อยๆครับ ขึงเชือกตึงไปพอน้ำมันเต็ม น้ำมันดึงฮะ น้ำมันกด หูกระชังขาดหมดเลย แต่บ่อนี้มีประสบการณ์แล้วครับ ก็ ทำได้ดี ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับดีมากนะครับ ก็ จะใช้ท่อ PVC นะครับ ใส่ตามช่องรูอิฐบล็อกแล้วก็เทปูนใส่เข้าไปนะครับเพื่อขึงเชือก ร้อยเชือกตาม รูตาไก่นะครับ ตอนนี้ก็จะดูปลาหมู ค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่า น้ำมันเจอแดดทั้งวันปลาหมูก็จะไปหลบแดดอยู่ในท่อ PVC ผมเอาท่อ PVC ใส่ไว้2ท่อครับ ให้ปลาหมูเขาเข้าไปอยู่นะครับเขาชอบอยู่ นะครับ ก็ผักกระเฉดครับ ซื้อมา2กรัม40 บาท รอดูอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะเต็มบ่อเนี่ยครับ โตไวเพราะว่า น้ำในบ่อนี้มันก็มีขี้ปลาก็กลายเป็นปุ๋ยอย่างดี นะครับ อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำนะครับ เราก็จะเอาอิฐบล็อกรองไว้ <coughs> อันนี้ก็เป็นใช้น้ำประปาหมู่บ้านนี่แหละครับเพราะว่าที่หมู่บ้านนี่ค่าน้ำไม่แพงเท่าไหร่ หน่วยกิตละประมาณ6 บาทนะครับก็ สบายๆแต่อีกหน่อยอาจจะใช้โซลาร์เซลล์ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาสลิดนะครับ ช่วงนี้ฝนตกปลาสลิดก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับแต่เดี๋ยวเย็นๆสักหน่อยก็คงจะขึ้นมากิน นะครับอันนี้ก็ อันนั้นผมใช้ปั๊ม น้ำตู้ปลานะครับ ต่อสายยางมาแล้วก็ มาเสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวต่อสายยาง เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เป็นกระบอกน้ำขวดน้ำเล็กๆครับมาเจาะรู ก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้น้ำนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิน้ำไปในตัว ช่วงนี้ปลาสลิดเจอฝน เจอแดดแรงๆปลาก็น็อกได้นะครับเราก็ต้อง ปรับปรุงน้ำให้เขา นะครับ ก็เป็น ธรรมชาติ ทำให้เป็นธรรมชาตินะครับ หลังจากที่ทำตรงนี้มาได้ประมาณสัก2 วันแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือปลาไม่ตายนะครับปกติเจอฝนเข้าไป2 วันเนี่ยฝนพายุเข้า2 วัน แล้วก็แดดแรงๆช่วงกลางวันนี้ปลาผมน็อกไปหลายตัว <coughs> นะครับ แต่เวลาจะส่งลูกค้าเนี่ยผมจะต้องเอาไป ขึ้นไปไว้ในกะละมัง แล้วก็ให้ออกซิเจนแล้วก็ ใส่ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย นะครับก่อนจัดส่งลูกค้า เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับปลานะครับเวลาลูกค้าได้รับปลาจากเราไป ส่งถึงมือถึงบ้าน ปลาจะได้ปลอดภัยนะครับลูกค้าได้รับปลาก็จะได้รู้สึก ดีใจ นะครับ แต่ก่อนส่งใหม่ๆครับตายเรียบ ส่งไปหนองคายภูเก็ตกระบี่ระยะทางไกลครับเป็นพันโล ส่งไปตายหมดครับผมก็เคลมให้ตลอดฮะ ครับเคลมถ้าเคลมตายอีกก็คืนเงิน นะครับแต่ลูกค้าบางท่านใจดีก็บอก ไม่ต้องละพี่นกไม่ต้องละไม่ต้องเคลมละ <laughs> ผมสงสารพี่นก <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็วันหน้ามีโอกาสสั่งใหม่ก็จะแถมให้นะครับ ระยะทางไกลๆส่งไม่ไหวฮะ <coughs> 1,000 โลนี่ปลา จะขาดออกซิเจนซะก่อน นะครับ แต่ช่วงหลังเราก็ปรับปรุงนะครับไกลๆก็เริ่มส่งได้แล้วครับเพราะว่า ก็ ทำถุงอัดออกซิเจนให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็จำนวนปลาก็ต้องน้อยลงแต่ลูกค้าก็ต้องยอมจ่ายค่าส่ง ที่มากขึ้น นะครับสำหรับระยะทางไกลๆ แต่ใกล้ๆอย่างระยะทางไม่เกิน500กิโลเนี่ยสบายครับ ส่งไปรอดแน่นอน 100% รับประกันให้นะครับ ก็ เป็นความสุขช่วงยามเย็นครับก็ เลี้ยงปลาไปด้วยก็เพลินดีครับนี่ก็ขยายบ่อเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ บ่อท้ายนู่นก็เดี๋ยวซื้อ กระชังบก 2 คูณ 4 เมตรครับ มาใส่ ส่วนบ่อนี้ก็เดี๋ยวจะทำเป็น ต้องกั้นอีกครึ่งหนึ่งเพราะว่าบ่อมันใหญ่เกินเดี๋ยวจะรับน้ำหนักน้ำไม่ไหว ฮะมันจะต้านแรงดันน้ำไม่ไหวก็ อาจจะก่ออิฐบล็อกครึ่งหนึ่งนะครับ กั้นครึ่งแล้วก็ใช้กระชังบก3 คูณ 3 เมตร นะครับใส่เข้าไป ก็จะได้เป็นทั้งหมด5บ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เพาะลูกปลาไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ตัดต้นไม้ทิ้งหมดแล้วครับเดี๋ยวจะ เริ่ม ทำบ่อให้เต็มพื้นที่ นะครับ ทำติดกำแพง เราก็ประหยัดค่าอิฐบล็อกค่าแรงช่างไปอีก นะครับ ก็ใช้กระชังบกหมดแหละครับ ผมว่ากระชังบกก็โอเคนะใช้ก่ออย่างเงี้ยอยู่ได้10 ปีก็คุ้มเลย ถ้าเราทุนน้อยเรา ไม่ใช้กระชังบกแบบทำเป็นบ่ออย่างเงี้ยแล้วก็จ้างช่างฉาบเรียบกันน้ำซึมเนี่ย ต้นทุนมันเยอะนะครับค่าปูนค่าฉาบค่าเทพื้น เยอะเลยครับเราเก็บ ตรงนั้นไว้ขยายบ่อให้เยอะๆดีกว่าแล้วก็ใช้กระชังบกเอา นะครับ อันนี้ก็เป็น2 คูณ 4ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะขยายบ่อนะครับ ตรงนี้เป็น ฟาร์มปลาสลิดบ้านโป่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ พอบ่อมันเยอะขึ้น ผมก็จะจดทะเบียน กับกรมประมง แล้วก็ ขึ้นทะเบียนกับวิสาหกิจชุมชนนะครับทำเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน ใครอยากมาเที่ยวชม มาคุยมาขอคำแนะนำก็มากันได้นะครับยินดีต้อนรับครับ โอกาสหน้าก็ ฟาร์มเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะ มีน้ำสมุนไพรทำไว้แช่เย็นเป็นขวดๆเอาไว้ต้อนรับแขกนะครับต้อนรับ พี่น้องทุกท่านที่จะเข้ามาชมตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ มีความสุขกับการได้เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ มีรายได้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ วันไหนเราไม่มีกับข้าวเราก็ เอาปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยครับทำกับข้าวกินไม่บาปหรอกครับ เราไม่ได้ เอาเขามาฆ่าทิ้งขว้างนะฮะ เอาเขามาทำเป็นอาหารไม่บาปนะครับ แต่ของผมตอนนี้เน้นขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากกว่า เพราะว่าปลาเราไม่เยอะเรามีบ่อดินก็จริงเนี่ย2 บ่อแต่เราก็ต้อง เอาไว้ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เพราะปลาที่ไปปล่อยเอาขึ้นบ่อดินก็ไม่รู้ว่าจะ รอดมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ บ่อผมลึกต้อง3 เมตร เวลาเอาปลาขึ้นมันใช้อวนครับต้องลากพร้อมพวกปลานิล ขึ้นมาแล้วก็มานั่งคัดนั่งแยก ต้องใช้คนเยอะครับ ต้องใช้เวลา แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนไม่น่าเอาขึ้นครับเอาขึ้นมาแล้วปลามันจะน็อกน้ำตายหมด นะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ที่ช่องนี้นะครับ ก็ฝากด้วยครับฟาร์มปลาสลิดบ้านโป่งฟาร์มเล็กๆแต่เราจะเติบโตและขยาย ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อเอาไว้ต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเล็กๆของเรา ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฟาร์มปลาสลิดบ้านโป่ง ใครสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็โทรมาครับ 0935629458 ผม ชื่อนกนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่ ตอนนี้เขาเรียกหมู่บ้านหุบกระทิงครับอยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับ สนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาโทรมานะครับ 62 9458 ฟาร์มปลาสลิดบ้านโป่งของเราอีกหน่อยจะไม่ได้มีแค่ปลาสลิดนะครับ ก็จะมีปลาหมู อาจจะมีพวกกระทิงไฟ และอาจจะมีบ่อปลาช่อน บ่อปลากดคังกดเหลือง นะครับ ส่วนพวกปลาไหลปลาหลด ปลาลากกล้วยเนี่ยผมก็มองศึกษาอยู่นะครับ แต่คงยังอีกนาน เอาเท่าที่เราทำไหวก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ครับ สวัสดีครับ